ประเพณีแปลกจับสาวไปขัง3 วันแล้วจะได้แต่งงานความเชื่อบูชาผี จากกรณีไม่นานนี้ค่ะมีหนึ่งข่าวที่โด่งดังไม่น้อยเมื่อชายหนุ่มรายหนึ่งใช้ TikTok โพสต์คลิปวิดีโอเล่าเหตุการณ์ว่าแฟนสาวชาวม้งที่คบกันมา2 ปีถูกคนลักพาตัวไปกระทำชำเราตามประเพณีพร้อมกับเล่ารายละเอียดว่าในตอนนั้นตนอยู่บนดอยมูเซอร์ขับรถมาจากกรุงเทพมาตามแฟนซึ่งเป็นคนชนเผ่าม้งที่กลับบ้านมาแล้วโดนฉุดไปซึ่งพ่อแม่ของเธอก็ไม่สามารถทำอะไรได้และผลสุดท้ายแฟนสาวของเขาที่คบกันมากว่า2 ปีก็ถูกพ่อแม่ของเธอยกให้แต่งงานกับคนที่มาฉุดเธอไปค่ะทำให้สุดท้ายหนุ่มรายนี้ต้องกลับบ้านที่กรุงเทพไปคนเดียวเพราะว่าแฟนสาวของเขาเลือกที่จะแต่งงานกับหนุ่มชาวม้งที่มาฉุดตามประเพณีส่วนตนที่เป็นแฟนเธอมานานก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากเขาจะอธิบายว่าที่แฟนสาวของเขาจะต้องแต่งงานกับชายคนที่มาฉุดก็เพราะว่าพ่อแม่ทางฝั่งแฟนยกเธอให้กับชายคนที่มาฉุดเธอไปแล้วตามประเพณีทั้งยังคุยเรื่องสินสอดกันเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนอกจากนี้ยังมีการเผยแชทค่ะที่ฝ่ายหญิงทักมาขอโทษโดยบอกว่าคบกันต่อไม่ได้แล้วนะเนื่องจากต้องทำตามประเพณีไม่สามารถเดินออกจากจุดนี้ได้แล้วเธอรู้สึกผิดหวังและขอโทษพี่จริงๆหนูรักพี่มากแต่ไม่สามารถเดินออกจากจุดที่หนูยืนอยู่ได้ก่อนจะบอกให้หนุ่มรายนี้ดูแลตัวเองดีๆพร้อมกันนั้นเธอก็บอกว่าพี่รักหนูมากหนูรู้แต่หนูอาจไปต่อกับพี่ไม่ได้แล้วจริงๆทั้งนี้หนุ่มรายนี้ค่ะก็ไลฟ์เหตุการณ์ตอนที่ไปตามหาตัวแฟนสาวที่หมู่บ้านแล้วก็เล่าเสริมว่าแฟนสาวของตนนั้นเป็นคนที่รักครอบครัวมากอีกทั้งยังนับถือผีเคร่งในความเชื่อหากมีการเจรจาแล้วเธอเลือกที่จะกลับไปอยู่กับแฟนหนุ่มเธอก็สามารถทำได้แต่เธอก็จะถูกครอบครัวเนี่ยตัดหางปล่อยวัดถูกสาปแช่งจากครอบครัวแล้วก็คนในหมู่บ้านและไม่สามารถกลับเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับครอบครัวหรือคนในหมู่บ้านได้อีกโดยหนุ่มรายนี้ยังพูดต่ออีกว่าตนจะยอมรับในทุกการตัดสินใจของแฟนสาวพร้อมทั้งปกป้องแฟนสาวว่าเธอนั้นไม่ได้เต็มใจที่จะไปหาหนุ่มคนนั้นเพราะเงินและข้าวของทุกชิ้นก็ยังอยู่ที่ห้องของแฟนหนุ่มตนจึงอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนอื่นๆที่กำลังคบแฟนสาวชาวเผ่าม้งว่าจะเจอเรื่องราวในลักษณะคล้ายกับตนพร้อมกับกล่าวว่าตนไม่ได้เหมารวมแต่การกระทำแบบนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรือขณะที่ฝ่ายหญิงกลับพูดในอีกมุมที่ตรงกันข้ามค่ะซึ่งในตอนนั้นข่าวนี้ก็กลายเป็นประเด็นดราม่าวิพากษ์วิจารณ์กันนานอยู่หลายวันค่ะจากเหตุการณ์ดังกล่าวก็คงทำให้หลายๆคนเกิดคำถามขึ้นมาในใจไม่น้อยค่ะว่าประเพณีอย่างนี้มันมีอยู่จริงหรือและในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าไปมากขนาดนี้ ยังคงต้องสืบทอดประเพณีดังกล่าวจริงๆหรือไม่ วันนี้ทางเราก็เลยจะพาทุกคนไปดูพร้อมกับรู้จักประเพณีฉุดหญิงสาวไปเป็นคู่ครองของชนเผ่าม้งในประเทศเวียดนามค่ะนำตัวไปกักไว้บ้านฝ่ายชาย 3 วัน หลังจากนั้นก็จะถือว่าเป็นผัวเมียกันอย่างถูกต้องตามประเพณี โดยชนชาวม้งเป็นกลุ่มชาวเขาที่มีขนบธรรมเนียมแล้วก็ประเพณีที่เฉพาะตัว และประเพณีฉุดสาวก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันค่ะ โดยในประเทศเวียดนาม ชาวม้งจะมีประเพณีฉุดสาว โดยการให้วัยรุ่นฝ่ายชายใช้กำลังฉุดกระชากพาตัวหญิงสาวที่ตนชอบ และอยากได้มาเป็นคู่ครองเอามาที่บ้าน เพื่อจะได้กลายเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามประเพณี ก่อนที่จะเริ่มทำการฉุด ฝ่ายชายก็จะต้องให้ของขวัญแก่หญิงสาวก่อนประมาณ 2 วัน หลังจากนั้นถึงจะไปทำการฉุดเธอได้ค่ะ ซึ่งถ้าฝ่ายชายไม่ได้ให้ของขวัญกับหญิงสาว เธอก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธและกลับบ้านได้ โดยให้สมาชิกในครอบครัวคนใดก็ได้มารับตัวกลับไป แต่ทั้งนี้ในระหว่างขั้นตอนการฉุดนั้น พ่อแม่ผู้ปกครองของทั้งสองฝ่ายจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย แต่จะมีผู้ที่เป็นตัวแทนของครอบครัวฝ่ายชาย1คนคอยสังเกตการณ์แล้วก็ไปแจ้งข่าวกับทางครอบครัวของฝ่ายหญิงค่ะว่า ลูกสาวของพวกเขาเนี่ยไปอยู่ที่ไหนปลอดภัยหรือไม่ พร้อมทั้งบอกเล่าประวัติเกี่ยวกับฝ่ายชายให้ครอบครัวฝ่ายหญิงได้รับทราบ แล้วก็แลกเปลี่ยนถามคำถามเกี่ยวกับประวัติของฝ่ายหญิงกลับไปด้วย แต่ก่อนที่ฝ่ายหญิงจะเข้าบ้านฝ่ายชายได้ทางพ่อซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัวก็จะต้องทำพิธีสวดมนต์บอกให้บรรพบุรุษทราบ แล้วก็ตอบรับให้เธอเข้ามาอยู่ในบ้าน แล้วก็นำไก่มาวนรอบหัวของเด็กทั้งคู่ค่ะ จากนั้นก็เข้าบ้านได้ โดยฝ่ายหญิงสาวจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปบ้านคนอื่นเป็นเวลา 3 วัน หรืออาจจะมากกว่านั้น หลังจากนั้นทางครอบครัวของฝ่ายชายก็จะจัดงานเลี้ยงฉลองแต่งงานครั้งแรกให้ พอจบงานคู่หนุ่มสาวก็จะต้องพากันกลับไปบ้านของครอบครัวของฝ่ายหญิง เพื่อเป็นการสิ้นสุดงานแต่งครั้งแรก จากนั้นก็ให้คู่หนุ่มสาวค่ะ นอนค้างคืนที่บ้านของฝ่ายหญิง เพื่อจะได้เตรียมตัวจัดงานแต่งครั้งที่2ในเช้าวันถัดไป ซึ่งทางฝ่ายครอบครัวของผู้หญิงก็จะเป็นผู้ที่เริ่มต้นจัดขึ้นที่บ้าน ถึงจะเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีค่ะ ถือว่าได้เป็นสามีภรรยาอย่างถูกต้องตามประเพณี อย่างไรก็ตามมีข้อมูลอีกค่ะว่าชาวม้งถือมิติวัฒนธรรมที่นิยมอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ เพื่อช่วยเหลือกัน การแต่งงานจึงมักจะเกิดจากการคุมถุงชนระหว่างผู้หญิงม้งอีกเขาลูกหนึ่ง กับผู้ชายม้งที่อีกเขาลูกหนึ่ง แบบที่ทั้งคู่ไม่ได้รักกัน ต่อมาชาวม้งก็เลยเริ่มอาศัยวิธีหนีไปกับผู้ชายที่ตัวเองรัก ประเพณีการฉุดสาวจึงเกิดขึ้นมาเพื่อปิดช่องโหว่ดังกล่าวสำหรับครอบครัวคุมถุงชนฝ่ายชายนั่นเอง แต่ทุกวันนี้ประเพณีฉุดสาวแม้จะมีมาอย่างยาวนาน แต่ว่าก็สร้างคราบน้ำตาให้หญิงสาวหลายๆคนได้ไม่น้อยเลยทีเดียว แนะนำหนังสือรานอลิลาดพ่ายค่ะ หนังสือทรงคุณค่าจากบทความของนักเขียน 9 ท่าน จัดทำพิเศษสำหรับแฟนๆ สถาบันทิศทางไทยค่ะ พิเศษวันนี้หนังสือพร้อมเสื้อราคาเพียง 1,200 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนเสื้อมีจำนวนจำกัดนะคะ เหลือไม่ถึง 150 ตัวแล้วค่ะ รีบๆกันหน่อยนะคะ
หนังสือที่คนไทยต้องอ่าน รานอริราชพ่าย จักรีวงศ์คงอยู่คู่ไทย ผู้คิดร้ายต้องพ่ายมลายสิ้น 9 บทความ 9 นักเขียน จองด่วน โปรโมชั่นเฉพาะพรีออเดอร์ 1,000 เล่มแรก แถมฟรีเสื้อยืด 1 ตัว ในราคาเพียง 1,200 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ โทร 02 114 6663